เรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้ามืดที่สนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทย โรเบิร์ตชายหนุ่มชาวเยอรมันหัวทองกับแม่ของเขา ที่เพิ่งเดินทางมาถึงกรุงเทพด้วยความเหนื่อยล้า แต่ก็แฝงไปด้วยความตื่นเต้น โรเบิร์ตเล่าว่าพวกเขาเพิ่งผ่านตมรับกระเป๋า และกดเงินสดออกมาเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยแล้ว ทั้งคู่รีบเดินไปขึ้นแท็กซี่ เพื่อมุ่งหน้าไปยังที่พัก เมื่อมาถึงที่พักกันแล้ว พวกเขาได้เห็นบรรยากาศยามเช้าของกรุงเทพที่ค่อยๆ สว่างขึ้น เผยให้เห็นตึกระฟ้าที่มีดีไซน์แปลกตาอย่างตึกมหานคร ที่ดูเหมือนพิกเซล แม่ของโรเบิร์ตยืนตะลึงกับความยิ่งใหญ่ และความทันสมัยของเมืองหลวงแห่งนี้ โรเบิร์ตบอกว่าเขาจะไปสัมผัสวิถีชีวิตริมถนน ตลาดสดที่คึกคักไปด้วยผู้คน อาหารการกินที่วางขายเรียงราย และกลิ่นอายของสตรีทฟู้ดที่เย้ายวนใจ โรเบิร์ตบรรยายความรู้สึกของเขาที่มีต่อประเทศไทย เขาบอกว่าเขาได้กลับมายังดินแดนที่รักอีกครั้ง ที่นี่มีทั้งทะเล อาหาร และผู้คนที่ทำให้เขารู้สึกดีแบบที่หาไม่ได้จากที่ไหน แต่ครั้งนี้พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะเขาไม่ได้มาคนเดียว เขาได้พาแม่มาด้วย และต่อมาโรเบิร์ตได้พาแม่มาเที่ยว เดินชมความงดงามอลังการของวัดพระแก้ว และพระบรมมหาราชวัง แม่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมีแต่สีทองอร่าม และสถาปัตยกรรมไทยที่วิจิตรบรรจงทำให้แม่ถึงกับทึ่ง โรเบิร์ตถามแม่ถึงความประทับใจแรก แม่ตอบทันทีว่า สุดยอด สวยงามมาก ความงามของศิลปะไทยทำให้เธอแทบพูดไม่ออก ไม่อยากเชื่อว่ามนุษย์จะสร้างสรรค์สิ่งที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ได้ นอกจากความสวยงามทางวัฒนธรรมแล้ว เรื่องกินก็ไม่น้อยหน้า ภาพของขนมครกที่กำลังเดือดปุดๆในเตา และข้าวขาหมูเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำทำให้ต้องกลืนน้ำลายตาม ทั้งคู่ดูมีความสุขกับการได้ลิ้มลองรสชาติไทย หลังจากนั้นการผจญภัยเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อโรเบิร์ตพาแม่ไปสัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลาย โดยการเดินทางได้มุ่งหน้าสู่ทะเล โรเบิร์ตพาแม่ลงเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากไปยังเกาะช้าง บรรยากาศเปลี่ยนจากเมืองกรุงที่วุ่นวาย มาเป็นลมทะเลเย็นสบายและวิวภูเขาเขียวขจี พอถึงเกาะ พวกเขาเข้าพักที่โรงแรม และออกมาเดินสำรวจถนนเส้นหลักของเกาะช้าง แม่ของโรเบิร์ตในชุดสบายๆเดินเคียงข้างลูกชาย ระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น พวกเขาเห็นรถสองแถวสีขาววิ่งผ่าน โรเบิร์ตอธิบายให้แม่ฟังว่า นี่คือแท็กซี่ท้องถิ่น ถ้าจะไปไหนก็แค่โบก พอถึงที่หมายก็กดกริ่งลงแล้วจ่ายตังค์ ง่ายๆ สไตล์ไทยๆ เมื่อเดินต่อไปสักพัก ทั้งคู่ก็ไปสะดุดตากับผลไม้ขนาดใหญ่ที่หล่นแตกอยู่บนพื้นฟุตบาท แม่สงสัยว่ามันคืออะไร โรเบิร์ตบอกว่ามันคือขนุน แต่กลิ่นของขนุนนี้ก็ยังสู้กลิ่นของราชาแห่งผลไม้ที่มีกลิ่นฉุนอย่างทุเรียนไม่ได้ และโรเบิร์ตเตือนแม่ขำๆด้วยว่า เวลาเดินต้องระวังอย่าให้ลูกพวกนี้ตกใส่หัวเชียวนะ เพราะลูกหนึ่งหนักเป็นสิบยี่สิบกิโล อันตรายไม่ใช่เล่นเลย เมื่อพวกเขาเดินเล่นคุยกันไปเรื่อยๆ พวกเขาบอกว่าแถวนี้มีร้านอาหารให้เลือกมากมาย รวมไปถึงมีสิ่งอื่นๆที่น่าสนใจมากอยู่อีกด้วย แต่โดยรวมแล้ว หากเทียบกับที่อื่น ที่นี่บรรยากาศก็ดูดีเลยทีเดียว อาหารก็ยอดเยี่ยมและดูน่ากินมากๆ และเป็นครั้งแรกด้วยที่แม่ของโรเบิร์ตมาเที่ยวที่เมืองไทย แม่บอกว่าอากาศค่อนข้างอบอ้าวไปหน่อย แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เหมือนกัน จากนั้นพวกเขาก็เดินผ่านร้านผลไม้ ที่นี่มีผลไม้สดใหม่ มีส้ม แอปเปิ้ล กล้วยและมะพร้าว ส้มโอ มะม่วง มะละกอ และแก้วมังกร ส่วนผลไม้ที่วางเรียงรายอยู่ด้านหลัง ล้วนดูน่าลิ้มลองทั้งนั้นเลย หลังจากแม่ลูกเดินชมร้านรวงริมทางแล้ว ทั้งคู่ก็แวะเข้าร้านนวดแผนไทยริมชายหาด แม่นอนนวดอยู่บนเบาะนวดริมทะเล สีหน้าผ่อนคลายสุดขีด ขณะหมอนวดกำลังนวดเท้าให้ ส่วนลูกชายโรเบิร์ตที่นอนอยู่ข้างๆก็หันมาถามแม่ และแม่บอกว่าสบายมากดีจริงๆ หมอนวดสาวชาวไทยก็ยิ้มแย้ม และชมว่าแม่สวยอีกด้วย ทำให้บรรยากาศอบอวลไปด้วยรอยยิ้มอย่างเต็มเปี่ยม ในช่วงที่กำลังผ่อนคลายนี้เอง โรเบิร์ตกับแม่ได้เล่าถึงเรื่องของเมื่อวานนี้ที่ร้านอาหารว่า ร้านนี้มีเสียงก่อสร้างที่ดังมาก และอาหารก็ต้องรอนานถึงชั่วโมงครึ่ง และที่พีคที่สุดคือเมนูส้มตำไทยที่แม่สั่งมากิน แม่เน้นว่าไม่เผ็ด แต่สิ่งที่ได้มากลับเผ็ดร้อนจนปากเบิร์น กินไม่ได้เลย ร้อนถึงโรเบิร์ตต้องรับผิดชอบกินแทนจนหมด แม้จะรอนานและรสชาติจัดจ้านเกินเบอร์ไปหน่อย แต่โรเบิร์ตก็ยังให้คะแนนรสชาติ แปดเต็มสิบ ส่วนแม่คงเข็ดไปอีกนานเลย พอตกเย็นบรรยากาศบนเกาะช้างเปลี่ยนเป็นความคึกคัก พวกเขาได้ไปเดินชมวัดในช่วงค่ำและไปชมการแสดงริมชายหาด มีโชว์กระบองไฟที่ตื่นตาตื่นใจ แสงไฟวูบวาบตัดกับความมืดของท้องฟ้ายามค่ำคืน ปิดท้ายด้วยพลุสวยงามที่จุดขึ้นเหนือท้องทะเล สร้างความประทับใจให้สองแม่ลูกเป็นอย่างมาก และในเช้าวันใหม่ ทั้งคู่ยังคงสำรวจเกาะช้างกันต่อ พวกเขาได้ไปจุดชมวิวไก่แบ้ที่มองเห็นน้ำทะเลสีฟ้าครามที่ตัดกับเกาะน้อยใหญ่ และไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ศาลเจ้าจีนสีสันสดใส และนั่งเรือแจวแบบชาวบ้านล่องไปตามคลองป่าโกงกาง แม่ดูมีความสุขกับการนั่งเรือชมธรรมชาติ แม้แดดจะแรงจนต้องเอาผ้ามาคลุมหัวเหมือนชาวสวน แต่ก็ดูเพลิดเพลินกับความเงียบสงบจริงๆ
จากเกาะช้าง ทั้งคู่เดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพอีกครั้ง เพื่อทำกิจกรรมที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิมสำหรับผู้สูงวัย นั่นคือการปั่นจักรยานในบางกระเจ้า หรือที่รู้จักกันในนามปอดของกรุงเทพ โรเบิร์ตพาแม่ขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วไปต่อเรือก่อนที่จะไปเช่าจักรยานกัน เมื่อพวกเขาลงเรือกันแล้ว โรเบิร์ตบอกกับแม่ว่า เส้นทางปั่นที่นี่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะ เพราะเป็นทางปูนยกระดับแคบๆ ที่ลัดเลาะไปตามบ้านเรือนและสวนมะพร้าว ไม่มีรั้วกั้น แถมบางช่วงยังต้องปั่นสวนกับมอเตอร์ไซค์อีกด้วย และภายในเรือก็มีมอเตอร์ไซค์มากมายอยู่บนเรือลำนี้ มันดูวุ่นวายแต่ก็น่าตื่นเต้น และสีหน้าของแม่ก็ดูมีความกังวลเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าต้องปั่นระยะทาง เจ็ดถึงสิบ กิโลเมตร บนเส้นทางที่ดูน่าหวาดเสียวแบบนี้ เมื่อพวกเขาได้เริ่มกิจกรรม และได้เช่าจักรยานมาปั่น และได้พายเรือคายักเล่นกันด้วย โรเบิร์ตคอยให้กำลังใจแม่อยู่ตลอด แม้ทางจะแคบและขดเคี้ยว แต่แม่ก็ปั่นไปได้เรื่อยๆ ผ่านอุโมงค์ต้นไม้และชุมชนริมคลอง ซึ่งเป็นภาพที่น่ารัก และแสดงให้เห็นถึงความใจสู้ของแม่จริงๆ
เมื่อพวกเขากลับมาถึงที่พักกันแล้ว โรเบิร์ตบอกว่า ทริปนี้บางกิจกรรมอาจจะหนักไปหน่อยสำหรับแม่ โดยเฉพาะการปั่นจักรยานบนทางแคบๆ และการปีนลงเรือคายักที่ค่อนข้างทุลักทุเล แต่ถึงอย่างนั้นแม่ก็บอกว่าสนุกและประทับใจมาก มันคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเที่ยวกับลูกชายในต่างแดนแบบนี้ และโรเบิร์ตยังทิ้งท้ายด้วยข่าวดีอีกว่า จากความประทับใจในครั้งนี้พวกเขาวางแผนจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งในปีหน้า จะอยู่เที่ยวให้นานขึ้นกว่าเดิม และจะไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่กันอีกด้วย
ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า สวยงามและผ่อนคลาย ขอบคุณที่พาแม่เที่ยวได้ประสบการณ์ใหม่ๆทางวัฒนธรรมของไทยด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ถ้าแม่จะมาเชียงใหม่ช่วงเดือนธันวาคม อย่าลืมนำเสื้อกันหนาวหรือเสื้อแจ็คเก็ตมาด้วยนะ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งรอยยิ้มนับล้าน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ